ต้องบอกเลยว่าเกมแนวจอมยุทธในครั้งนี้นะครับทำให้ผมรู้สึกอินมากๆ ถึงแม้ก่อนหน้านี้จะมีแนวนี้มาบ้างแล้วก็ตามนะครับทำไมผมถึงรู้สึกอินกับเกมนี้หรอ ลองดูคลิปตัวอย่างสั้นๆได้เลยนะครับ สำหรับใครที่ต้องการเติมเกม Ragnarok V Return อย่าเพิ่งรีบเติมกันนะครับ ทางเรามีร้าน Junebiko Shop เป็นร้านเติมเกมราคาถูก สะดวก ปลอดภัย จดทะเบียนบริษัท ไม่มี refund แน่นอน ทางร้านจัดโปรโมชั่นสุดคุ้ม ถูกกว่าเติมเอง นอกจากนี้นะครับ ทางร้านยังรับเติมเกมมือถืออื่นๆด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Soul Land New World Gogo Muffin ถ้าเพื่อนๆสนใจติดต่อได้ที่เพจ LINE ผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับนั่นแหละครับที่ทำให้ผมรู้สึกว้าวซ่าจริงๆ เดิมทีก่อนหน้านี้เนี่ยผมได้ทำการรีวิวไป2อาชีพแล้วนะครับ ก็คิดว่า skill เนี่ยสวยพอสมควรแล้วนะ และมีความแตกต่างกันพอสมควรในแต่ละอาชีพ แต่พอมาเจออาชีพพระถังเข้าไปนะครับผมบอกเลยว่าผมรู้สึกถึงไส้อิ๋วเวอร์ชั่นพระถังแข็งแกร่งนั่นเองนะครับ จริงๆเกมก่อนหน้านี้นะครับก็จะมีอาชีพแนว monk นะหรือว่าพระอยู่บ้าง แต่อันนี้คือชัดมากกว่านะครับเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า คลิปนี้ผมจะมารีวิวอาชีพพระถังพร้อมแปล skill ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนั่นเองครับ มาดูที่หน้า skill กันก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะขออธิบายแบบคร่าวๆก่อนนะครับ เผื่อบางคนเนี่ยลืมไปแล้วนะครับว่าเกมนี้เนี่ยแต่ละอาชีพนะครับจะมี2สายด้วยกันนะครับ ให้ดูตัวอย่างก่อนนะครับเนี่ยอย่าง skill 1ก็จะมี2สายนะครับ เปลี่ยนไปมาได้ นี่ skill 2ก็ด้วยนะครับ skill 3 skill 4ก็เหมือนกัน แล้วก็จะเป็น skill ulti หรือว่า skill ที่5ครับ skill ulti เนี่ยจะไม่สามารถเปลี่ยนได้นะครับ ทีนี้ความพิเศษนะครับของอาชีพพระถังเนี่ย skill ulti จะเป็นการแปลงร่างนะครับเป็นพระโพธิสัตว์นะ ซึ่งก็จะมี skill นี่แบบนี้เห็นไหมตอนแปลงร่างนะครับ อันนี้คือผมจะไม่แปลให้แล้วกันนะครับ แต่ว่าสรุปคร่าวๆเนี่ยตอนแปลงเป็นพระถังเนี่ยก็จะอึดขึ้นนะครับ แล้วก็การสถานะแล้วกันนะครับ แล้วก็ขออธิบายเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ มันจะมี passive ด้วยเห็นไหมข้างๆครับเห็นไหม passive skill ที่1 passive skill ที่2นะครับ passive skill ที่3และตามด้วย passive skill ที่4นะครับ สำหรับ passive เนี่ยมันก็จะมีแยกเป็น2สายนะครับ ระหว่าง skill สายที่1กับสาย2เนี่ยก็จะแสดง passive ที่แตกต่างกันนะครับ มาดูที่ skill แรกกันก่อนเลยนะครับ skill แรกเนี่ยจะเป็นการร่ายมนต์นะครับโจมตีศัตรูด้านหน้าทำให้ติดสถานะ stun เนี่ย 1.5 วิ แล้วก็ได้รับ stack มนตรา1 stack นะครับ cooldown 10 วินาทีนะครับสำหรับเกมนี้เนี่ยเงื่อนไขการเก็บ stack นะครับจะเหมือนกันทุกอาชีพนะก็คือการใช้ skill ปุ๊บก็จะได้1 stack นะครับส่วน stack เนี่ยดูจากไหนได้บ้างก็ดูที่ด้านซ้ายบนครับเห็นไหมที่เป็นตัวอักษรจีนนะครับ อาชีพพระถังเนี่ยดูด้านซ้ายบนก็ได้เนี่ยมันจะมีอยู่6 stack ด้วยกันนะครับ เมื่อครบ6 stack เนี่ยเราก็จะใช้ ulti ได้นะครับ หรือจริงๆก็ดูทางขวาก็ได้เนี่ย skill ที่ 5 ที่เป็นแสงเนี่ยถ้าเกิดมันเป็นแสงออร่าอย่างเงี้ยก็คือ stack เต็มแล้วนะครับ ก็สามารถใช้ ulti ได้ อันนี้คือแบบอธิบายง่ายๆแล้วกันนะครับ ทีนี้มาดูที่ skill ที่ 1 กันครับ เดี๋ยวผมจะใช้ให้ดูตรง monster ตรงนี้นะ ก็จะเป็นเป้าหมายด้านหน้านะครับ แบบนี้นะ นี่เป็นการไล่มนแบบนี้นะครับ แล้วก็ stun 1.5 วินาทีนะครับ เดี๋ยวผมใช้ด้วย 1 ครั้งนะ อาจจะมองไม่ทันนะครับ เอามุมนี้แล้วกันนะ ปึ๊บ เห็นไหมก็จะมี stun ด้วยนะครับ ทีนี้มาต่อด้วย passive ที่1นะครับ ก็จะแบ่งเป็น 2 สายนะครับ อธิบายง่ายๆแล้วกันนะครับ สายแรกเนี่ยคือ slow 20%นะครับ ส่วนสายที่2นะครับจะเป็นการเพิ่มโล่นะครับ เท่ากับพลังชีวิตสูงสุด 2%นั่นเองนะครับถัดมา skill ที่2นะครับจะเป็นการเสกระฆังนะครับ เป็นพื้นที่ AOE นะ แล้วก็ slow นะครับ ส่วนการโจมตีครั้งที่2เนี่ยจะผลักศัตรูได้ด้วยนะครับ แล้วก็ได้รับ1 stack มนตรานะครับ cooldown skill อยู่ที่ 13 วินาทีนะครับเดี๋ยวผมจะใช้ให้ดูนะครับ เป็นพื้นที่ AOE แบบนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะไกลแล้วก็วงใหญ่นะครับ เนี่ยโดนศัตรูทีเดียว 5 ตัวนะ นี่เป็นการเสกระฆังแบบนี้ครับ แล้วก็ใช้ได้ 1 ครั้งด้วยนะ ในครั้งที่2เนี่ยจะเป็นการผลักศัตรูนะครับ เดี๋ยวผมใช้ให้ดูแบบ ใกล้ๆนะครับ อันนี้เสกระฆังนะ ครั้งที่2ผลักออกครับ นี่ประมาณนี้นะครับถัดมา passive ที่ 2 กันบ้างนะครับสายที่1นะครับเพิ่มความเสียหาย 10% นะครับแล้วก็โจมตี critical เนี่ยเพิ่มขึ้น 5% ให้กับเพื่อนในทีมนะครับที่อยู่ใกล้นั่นเอง ส่วนสายที่2นะครับหากเป้าหมายมีเลือดต่ำกว่า 40% นะครับก็จะโดน skill แรงขึ้นอีก 50% นั่นเองนะต่อไป skill ที่3นะครับเป็นการปล่อยฝ่ามือนะครับ3ครั้งด้วยกันด้านหน้านะครับเป็นลูกพัดวงโคตรจะกว้างเลยนะครับการโจมตีครั้งที่3เนี่ยทำให้ติดสถานะ stun 2 วินาทีด้วย cooldown skill นี้อยู่ที่ 15 วินาทีนะครับแล้วผมใช้ให้ดูนะครับ นี่คือแบบ เป็นไม้บรรทัดเลขาคณิตแหละคือครึ่งวงกลมเลยดีกว่าเนาะ คือกว้างมากไม่ใช่ลูกพัดแล้วครึ่งวงกลมเลยครับดูนะ นี่เป็นแบบฝ่ามือตัวอักษรนะ ค่อนข้างเท่เลย แล้วก็กว้างมากนะครับ เดี๋ยวผมใช้ให้ดูอีกหนึ่งครั้งแล้วกันนะครับอาจจะมองไม่ทันนะครับ skill มันเท่มากนะผมชอบมากเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ stun ด้วยเห็นไหมสำหรับ passive ที่3นะครับสายแรกเนี่ยฝ่ามือครั้งที่3จะละสถานะควบคุมสถานะใบ้ให้กับเพื่อนในทีมได้นะครับส่วนสายที่2นะครับจะ buff โล่ให้กับเพื่อนแล้วก็ต้านทานสถานะควบคุม 40% นะครับถัดมาที่ skill 4นะครับจะเป็นการนั่งสมาธินะครับโจมตีศัตรูด้วยลูกแก้วเวทตอนแรก skill นี้นะครับจะไม่โดนพวกสถานะควบคุมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมใช้ให้ดูนะครับท่านั่งสมาธิวงกว้างแบบนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นการยิงลูกแก้วแบบนี้นะครับ เป็นลูกแก้วเวทนะ skill ค่อนข้างเท่เลย เดี๋ยวให้ชมอีกหนึ่งครั้งแล้วกันครับ เอาทางด้านนี้นะ จะได้เห็นชัดๆนะครับ อีก1วินะครับ นั่งสมาธิลายลูกแก้วครับ ยิงอัดหน้ารัวๆเลยนะ โคตรเท่เลย skill นะครับ passive ที่4นะครับ สายแรกเนี่ยจะได้แม่นยำเพิ่ม 10% นะครับ แล้วก็ลดความเสียหายที่ได้รับลงนะครับ 60% ส่วนสายที่2นะครับ เอฟเฟกต์ทำลายเกราะเพิ่มขึ้น 1 วินาทีนะครับ ถัดมาที่ skill ที่5นะครับ หรือว่า skill ulti นะครับ จะเป็นการแปลงร่างเป็นพระโพธิสัตว์นะครับ ลดความเสียหายที่ได้รับเนี่ย 30% นะครับ แล้วก็การสถานะ แล้วก็แปลงร่างนานถึง 15 วินะครับ เวลาแปลงร่างเนี่ย หน้า skill ก็จะเปลี่ยนเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้คืออธิบายไปแล้วเนาะ คร่าวๆก็คือการสถานะแล้วก็อึดขึ้นแล้วกัน เมื่อเราได้ stack ครบนะครับ จากการใช้ skill ทั้งหมดนะครับ ดูด้านซ้ายบนก็คือครบ6 stack นะ หรือดูด้านขวาก็ได้เป็นแสงทองๆนะครับ เดี๋ยวผมจะแปลงร่างให้ดู อันนี้คือทีเด็ดของอาชีพนี้เลยนะครับ ป๊าบ นี่ โหดูดิ รัวจัดนะครับ โคตรโหดบอกเลย <laughs> แปลงเป็นพระโพธิสัตว์นะครับ คือเท่มากอ่ะ ตอนแรกผมก็ดูอยู่นานว่าเป็นยักษ์หรืออะไรนะ แต่ผมว่า น่าจะคล้ายพระโพธิสัตว์มากที่สุดแล้วกันนะครับ เท่าที่ผมไป search หาข้อมูลมานะ แต่ถ้าไม่ใช่พระโพธิสัตว์ก็ขออภัยด้วยนะครับ <laughs> แต่เท่จริงอาชีพนี้เท่จริงคือแบบว่า ผมให้โนหนึ่งนะ ตอนนี้เท่าที่เล่นมาผมให้พระถังโนหนึ่งเลยตอนนี้คือแบบ skill มันเท่มากอ่ะ พอ stack ครบนะครับ เราก็จะแปลงร่างได้เดี๋ยวแปลงร่างให้ดูหนึ่งครั้งแล้วกัน ปึ๊บ เป็นพระโพธิสัตว์แล้ว โอ้โห นี่คือตีธรรมดาเป็นการต่อยนะ รวบศัตรูเข้ามา ในวงใกล้ๆด้วยครับ ป้าบ เน้นแบบ โอ้ขอโทษจริง ให้อารมณ์เหมือนว่า เหมือนบุตด้าแข็งแกร่งอ่ะ <laughs> โหดมากอ่ะ แล้วก็อาชีพนี้แบบ มี buff มี CC เยอะด้วยนะครับ ทำมันเล่นไป อ่ะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับสายแรกนะ เดี๋ยวไปดูสายที่2กันต่อนะครับ อ่ะถัดมาสายที่2นะครับ skill แรกนะครับจะเป็น buff เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับ ให้ถึง 80% แล้วก็จะค่อยๆลดลงนะครับ เหลือ 20% และลดความเสียหายที่รับเนี่ย 20% นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมใช้ให้ดูนะครับ มันเป็น skill buff ซะมากกว่านะ นี่เป็น buff โล่อย่างนี้นะครับ คือเราจะวิ่งเร็วเนี่ย 80% แล้วก็จะค่อยๆช้าลงนะครับ อันนี้เป็น buff เนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับ แต่จริงมันใช้ได้2ครั้งนะ อ่ะ กด1ครั้ง นี่ ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ประมาณนี้แล้วกัน skill ที่2นะครับ จะเป็นการโจมตีศัตรูด้วยฝ่ามือนะครับ แล้วก็ทำให้ติดสถานะล้ม 1.5 วินะครับ เดี๋ยวผมใช้ดูกับศัตรูด้านหน้านะครับ เป็นพื้นที่ AOE เหมือนเดิมนะครับ ค่อนข้างกว้างเลย ปึ๊บ แล้วก็ทำให้ศัตรูล้มแบบนี้นะครับ คล้ายๆฝ่ามือยูไลอ่ะคล้ายๆ แต่ว่าอันนี้เป็น one hit นะครับ คล้ายๆกับอาชีพหมัดเมาที่แล้วอ่ะแต่ว่านั้นมันเป็นฝ่ามือแบบรัวๆใช่ไหม อันนี้คือดอกเดียว ปึ้ม แบบนี้นะครับ เราก็ติดสถานะล้มนะ ประมาณนี้ ต่อไป skill ที่3นะครับ จะเป็นการสร้างโล่นะครับ กัน damage นั่นเอง อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ากัน damage 100% ไหมนะครับ เดี๋ยวลองดูแล้วกัน ปึ๊บ กัน damage ใช่ 100% นะ ไม่โดน damage ถือว่าเป็น skill ที่มีประโยชน์นะเนี่ย คือแม้กระทั่งศัตรูอยู่ในวงที่เป็น area skill อ่ะ เราก็ไม่โดน damage นะ เฮ้ย เป็น skill ที่แบบว่าอมตะเลยเนี่ย คือมีประโยชน์มากนะ skill นี้ ถือว่าดีมากๆครับ ต่อไป skill ที่4นะครับ เป็นการโจมตีศัตรูแบบ AOE นะครับ เดี๋ยวผมใช้ให้ดูนะครับ แบบนี้ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าสถานะอะไรนะครับ เหมือนเป็นชะงักหรือเปล่านะ ไม่แน่ใจสถานะ เหมือนมันชะงักนิดนึงอ่ะ เดี๋ยวให้ดูอีกหนึ่งครั้งนะครับ เนี่ย มันเหมือนโดนมนต์สะกดอ่ะ คล้ายๆกับกักขังหรือไม่ก็เป็นการเหนี่ยวรั้งอะไรอย่างงี้ป่ะ สถานะ ผมว่ากักขังดีกว่า น่าจะเหมาะสุดนะครับ เหมือนศัตรูมันถูก เนี่ย มันไม่เหมือนสตัน มันเหมือนโดนแบบไล่มนต์ใส่นะครับ ผมใช้คำว่าสถานะกักขังแล้วกันเนาะ น่าจะเหมาะที่สุดนะครับ เดี๋ยวให้ดูภาพรวมนะ คือไม่ว่าคุณจะเป็นสายหนึ่งหรือสายที่2เนี่ย คุณก็แปลงเป็นพระโพธิสัตว์ได้เหมือนเดิมครับ นี่แบบนี้ อันนี้คือให้ชมภาพรวมสุดท้ายแล้วกันนะครับ ว่ามันเท่แค่ไหนนะ เท่จริง ผมบอกเลย ตอนแปลงร่างนี่ก็คือแบบโหแบบผมว้าวซ่ามากอะโอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับรีวิว skill นะครับ
สำหรับใครที่ต้องการปล่อยบอทเล่นเกมหลายจอ ผมขอแนะนำแอปนี้ครับ UgPhone แอปนี้จะทำให้เพื่อนๆปล่อยบอทเล่นเกมกี่จอก็ได้ ไม่กินแบต ไม่กินสเปคมือถือ เพราะเล่นผ่านระบบ iCloud แพ็กเกจที่ผมแนะนำนะครับก็คือ GVIP สามารถเล่นเกมได้ลื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเกม m i 4 The Ragnarok Night Co ราคารายเดือนเพียง 200 กว่าบาท ตกวันละไม่ถึง 10 บาท ถ้าเพื่อนๆสนใจ ผมจะแปะลิงก์ดาวน์โหลดไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ
I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. 'Cause I can't move on till I let go.